สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาบอกวิธีใช้ตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือ Cruise Control ใน Toyota YarisCross นะครับนี่ก็จะเป็นแผงการทำงานควบคุมนะครับก็จะมีในส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะครับ ระบบนะครับแล้วก็จะมีตัว Reset นะครับหรือ Resume นะครับแล้วก็มีตัวเซตความเร็วนะครับตัวจับกะระยะจากรถคันหน้านะครับนี่จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับระยะจากคันหน้าได้ถึง3ระดับนะครับวิธีใช้ก็คือกดเปิดนะครับจะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นบนหน้าปัดนะครับและเปิดตัวกะระยะนะครับสามารถปรับได้ถึง3ระดับเลยนะครับ เมื่อเราเปิดระบบแล้วนะครับก็สามารถที่จะเซตได้นะครับตามความเร็วที่เราต้องการนะครับและสามารถที่จะเพิ่มหรือลดความเร็วได้โดยที่เรากดบวกหรือลบนะครับ ถ้าเรายกเลิกก็คือกด cancel นะครับหรือแตะเบรกก็ระบบก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับหรือปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจ YarisCross นะครับก็ทักมาได้เลย